คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน ทัวร์ทุกครัวเรือนดันยศตลอนไปทุกๆมุมเมืองอีสานใต้เหนือขี่ช้างขี่ม้าเครื่องบินขึ้นรถลงเรือเราจะไปให้มันชาชาชาพบกับบ๊อบบี้และภรรยาคงแน่นอนว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่หนุ่มแอมสุริวิภาจ้า
คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน
ร่วมตะลอนทัวร์โดย สบู่ลดสิวไหมทอง เส้นหมี่อบแห้งไวไว
ไป น้ำกันบ่สิพาไปเที่ยวต่อที่จังหวัดบึงกาฬผู้บ่าวหล่อผู้สาวก็งามฝากตัวเป็นลูกหลานย่าแม่สองนางผมสิพา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ
คู่เลิฟตลอนทัวร์ โอ้แบบมากันไกลเลยเหนื่อยเลยขี่จักรยานจากกรุงเทพเลย
เราออกจากกรุงเทพมาคุณผู้ชมค่ะ700 กว่ากิโลค่ะ มาถึงจังหวัดน้องใหม่ล่าสุดของประเทศไทย
มันน้องชื่อบึงกาฬ
นี่คือจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทยนะคะ
วันนี้เรามารับน้องใหม่นะมาเที่ยวเลยนะ
วันนี้ปั่นจักรยานเที่ยวทั่วรอบจังหวัดเลยคุณผู้ชมค่ะอย่างนี้ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มต้นจากตรงไหนทำแผนที่ขึ้นมาเลย
ทีมงานเข้าใจดีครับแม่เตรียมแผนที่คู่เลิฟมาพร้อมสับเลยทีเดียวนะครับเพราะรู้ว่าจังหวัดใหม่ ข้อมูลอะไรอะไรเนี่ยมันก็หายาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับเที่ยวตามลายแทงนี้ก็แล้วกันนะ ก่อนจะไปเที่ยวเนี่ยมาทำความรู้จักกับบึงกาฬกันนิดหนึ่งบึงกาฬเป็นจังหวัดใหม่ที่แยกตัวจากจังหวัดหนองคาย เนื่องจากจังหวัดหนองคายนั้นเป็นจังหวัดใหญ่และยาว มีพื้นที่ยาวขนานแม่น้ำโขงถึง 320 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอไกลๆเนี่ยจึงติดต่อกับจังหวัดลำบาก เห็นควรให้แยกบึงกาฬออกเป็นจังหวัด ประชาชนจะได้ติดต่อกับหน่วยงานราชการง่ายขึ้นแหมดีจัง และสามารถกระจายความเจริญเนี่ยไปถึงชาวบ้านได้อย่างครอบคลุมแหม เอาละรู้เรื่องบึงกาฬกันพอสมควรแล้วนะครับกับแหล่งบันเทิงของคนบึงกาฬ
เอามาบ๊อบบี้ไหนดูสิ
ภารกิจที่สอง
ภารกิจที่สองเป็นแหล่งบันเทิงของคนบึงกาฬเราไปดูซิว่าที่นี่เนี่ยเขามีแหล่งบันเทิงอะไรที่ดูน่าบันเทิงเทิดเทิงบ้าง
อ๋อ
ไปดูไหม
เอ๊ะมันใกล้ๆวงเวียนเราเพิ่งเลยไปนะ
ก็นี่ไงก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละมาไปเร็วไป
ไม่รู้ว่าคู่เลิฟของเราเนี่ยจะรู้หรือเปล่านะครับว่าแหล่งบันเทิงของคนบึงกาฬเนี่ยที่แท้ก็คือโรงหนังแห่งเดียวของจังหวัดโรงนี้แหละครับ
เห็นธงแล้ว
นี่คือแหล่งบันเทิงค่ะคุณบ๊อบบี้ค่ะอยู่ตรงนี้เองนี่ โอ้ยจ้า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 ป้าใหญ่สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดบึงกาฬ
มาแล้ว โอ้โหนี่คือจุดที่เราต้องการมาอันนี้คือ
สวัสดีครับ
ของที่ระลึกจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ว้าวเป็นข้าวด้วยนะบ๊อบบี้ข้าวหาง
ยักษ์ ข้าวหาง
ข้าวหางใช่ไหมคะอันนี้ข้าวหาง
ลูกหยี
อันนี้ลูกหยีลูกหยียักษ์บ๊อบบี้
ใช่ทามารินเหรอ
ไม่เป็นลูกหยี
ลูกหยีค่ะไม่ใช่ทามาริน
เป็นลูกหยีธรรมชาติจากลุ่มแม่น้ำโขงว้าวที่นี่คือโรงหนังคุณผู้ชมตอนแรกเราบอกว่าเป็นแหล่งบันเทิงเถิดเทิงบางคนอาจจะนึกถึงผับนึกถึงเธคหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะเป็นโรงหนัง ทั้งหมดในบึงกาฬมีโรงหนังกี่โรง
โรงเดียวค่ะมีมาเมื่อปี 2526 ค่ะเป็นเริ่มต้นโรงเล็กๆค่ะเป็นโรงไม้ปรับปรุงใหม่
ค่าเข้าคิดตังค์แบบไหน
เมื่อก่อนนะคะ5 บาทกับ7 บาทค่ะเดี๋ยวนี้ก็
50 บาท
อันนี้กำลังจะเข้าบ๊อบบี้ซูน
อันนี้อันใหม่ มาริโอใช่ป่ะ
นาวกำลังฉายอยู่ตอนนี้
ใ
ช่ฉายพร้อมกับกรุงเทพเลยวันหนึ่งมีกี่รอบพ่อใหญ่จ๋า
วันหนึ่ง3
รอบค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเสาร์อาทิตย์ก็4 รอบ
คุณป้าใหญ่เจ้าของโรงหนังแห่งนี้เนี่ยนะครับท่านเล่าให้ฟังว่าหนังที่คนดูเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องมหาหิง คนยืนรอต่อแถวซื้อตั๋วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ยาวทะลุออกไปนอกถนนนะคิดดูละกันนี่ในคู่เลิฟมาเยือนโรงหนังแห่งเดียวของบึงกาฬเนี่ยนะครับแหมก็เลยต้องถือโอกาสขอดูหนังสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ดีเหมือนกันเนาะ
โอ้โหที่กว้างมากเลย
ใช่เมื่อก่อนเป็นเก้าอี้แบบไหน
ไม้ค่ะ
ไม้
ในนี้ไม่มีแอร์นะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าป้าใหญ่บอกว่าเราใช้ระบบดูดอากาศพัดลมแบบนี้บ๊อบบี้รู้สึกยังไง เย็นนะ
สบายโล่ง
โล่งค่ะเพดานสูงเราไม่ลดเพดาน
ตอนเริ่มสร้างโรงงานมันใหญ่แบบนี้เลยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ขนาดเท่าเดิมใช่ไหมคะ
เท่าเดิมค่ะ
อ๋อนี่หนังที่เมื่อกี้นี่ที่เรา
ใช่ที่ฉายหน้าขณะนี้อุโมงค์ผาเมือง
อุโมงค์ผาเมืองค่ะ
ผมคิดแล้ว คิดชอบแล้ว ท่านเป็นพระที่เคร่งในธรรมวินัยอย่างที่เราไม่เคยพบมาก่อน อย่าเพิ่งด่วนลาสิกขาบทเลย ขอให้ท่านออกธุดงค์สู่ความวิเวกสักพัก
พักให้คู่แล้วนั่งดูหนังดูดีจูจีกันไปก่อนนะครับช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามลายแทงกันต่อของดีของเด่นของบึงกาฬโอ้โหยังมีอีกเยอะแยะตะแปะไก่โหฮิโหฮิโหฮิ
คู่รักตะลอนทัวร์
อีซูซุมิวเซเว่นช้อยส์
คู่แล้วนั่งดูหนังจนจบไปเรื่องหนึ่งแล้วแหมนี่คงจะได้รับความบันเทิงสำเริงสำราญกันเต็มตาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาสิ่งบันเทิงเนี่ยใส่ท้องกันมั่งกับภารกิจที่3ของเรานะครับตามหาของแซ่บประจำบึงกาฬโอ้ยเยี่ยม
อันนี้เป็นจุดที่เป็นแหล่งบันเทิงของบึงกาฬนะบ๊อบบี้ต่อไปเราไปจุดนี้ต่อเลยจุดที่3ค่ะของแซ่บประจำบึงกาฬ
โอ้ต้องเป็นของจริงแน่ๆถ้าเป็นแซ่บแซ่บอ่ะ
โอ้รับรองว่าบ๊อบบี้นะจะไม่ลืมรสชาติของความอร่อยเลย
ของแซ่บอีหลีอะ
ไป